ถ้าสมมุติ จี ดี พี โตเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง Asia Plus นะครับบล.เอเชีย Plus เขาทำบทวิเคราะห์ค่อนข้างดีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการนำเอกสารแถลงของรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
เอามาคำนวณหน่อยนะครับว่า
อืม
เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่ามันดึง จี ดี พี growth ให้กลับคืนมาที่
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เฉลี่ย สิบ ปีที่ผ่านมาอยู่ที่
ค่ะ
สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งนโยบายที่ถูกพูดถึงนะแล้วก็มีผลที่แรงที่สุดนั่นก็คือ ดิจิทัลวอลเล็ตคนละ
อืม
หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
หมื่นบาท
ตรงนี้จะใช้เม็ดเงินราว ห้าจุดหก แสนล้านบาท
ค่ะ
ใครยังไม่เข้าใจเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต บ้างนะฮะแต่ผมอธิบายแบบง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน
อืม
จะไม่ได้ใช้ผ่านธนาคาร
อืม
นะครับ เป็นเรื่องของบล็อกเชน
ค่ะ
ส่วนธนาคารจะเป็นฉากหน้าในการ ให้ ให้ลงทะเบียน สำหรับคนที่ไม่มีโทรศัพท์
อืม
สมาร์ทโฟน อันนั้นก็ว่ากันไป เพราะเขาจะให้สิ่งที่ท่านจะได้มานั่นก็คือตัวของ คิว อาร์ Code
ค่ะ
นโยบายนี้จะมากระตุ้นอย่างไร คุณผู้ชมลองฟังนะครับ
ค่ะ
เม็ดเงิน ห้าจุดหก แสนล้านบาท จะยังอยู่ในฝั่งของรัฐบาล
ค่ะ
เขาจะผลิตโทเค็นขึ้นมา
อืม
โทเค็นนี้จะมีหน้าที่ในการเอาไปแลกเงินกับรัฐบาลได้
แลก ค่ะ
ภายในอนาคต เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่ารัฐบาล ต้องมี ห้าจุดหก แสนล้านอยู่ในพอร์ต
ค่ะ
แต่ยังไม่ต้องใช้เงินตรงนี้ พูดง่ายๆ
อือฮึ
คืออาจจะยังไม่ต้องเบิกจ่าย
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ปล่อยโทเค็นให้กับพวกเรา
อือฮึ
เหมือนกับคูปอง
อืม
เอาไปซื้อสินค้า
ค่ะ
พี่มนก็เอาไปซื้อสินค้าได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าเอาไปซื้อสินค้าที่ไม่มีแวตได้ไหม
อืม
ได้
ค่ะ
คำตอบคือได้ เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย สมมติไปซื้อร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวบอกไม่มีแวตอยู่แล้ว
ใช่
ใช้ได้
อา
นะฮะเพราะร้านก๋วยเตี๋ยวเวลาไปซื้อเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้ออะไร
ค่ะ เออ
เขาก็ไปที่ห้างที่มันมีแวต
ไม่มี ใช่ ค่ะ
ก็เป็นอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาก็คือพอมันเข้าสู่ในระบบแวตแล้ว ก็สามารถเอาไปแลกได้
ค่ะ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นมาคืออะไร เมื่อวานนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
การคลัง
พูดชัดนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
นั่นก็คือว่าระบบหมุนเวียนของเศรษฐกิจ โดยที่อาจจะยังไม่ต้องมีการแลกเงินไอ้แบบรวดเร็ว
ค่ะ
สมมุติว่ามันหมุนหนึ่งรอบ
อือฮึ
นะครับ แวตก็อยู่ประมาณสัก สามหมื่น บาทอะตีประมาณนั้นนะฮะ หมุนสองรอบ แวตก็อยู่ หกหมื่น บาท
อือฮึ
สามรอบก็ เก้าหมื่น บาท สี่รอบคือ
ค่ะ
หนึ่งจุดสอง แสน บาท ล้านบาทขออภัยนะฮะไอ้ตัวนี้แหละมันจะเข้ามาก็เท่ากับว่ารัฐบาลนะครับถ้าจะเก็บเงินแวตคืนเนี่ย
อือฮึ
ก็ใช้เงิน ห้าจุดหก แสน โดยที่มันหมุนแวตไปเรียบร้อยแล้ว หนึ่งจุดสอง แสน โดยที่การแลก อาจจะแลกช้าบ้างอาจจะแลกเร็วบ้างคือยังไม่ต้องจ่ายมาก
ค่ะ
ถึง ห้าจุดหก แสนล้าน
อือฮึ
คุณผู้ชมเข้าใจหรือยังนี่คือสิ่งที่ แตกต่างจากเดิม
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นเป๋าตัง
ค่ะ
เขาจะโอนเงินให้เขาไปเลย
โอนเงินค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
รัฐบาลจ่ายเงินก่อน
อืม
ถูกไหม แล้วก็ แล้วก็ค่อยไปใช้จ่ายกันแล้วก็ค่อยมาดูว่าเก็บแวตเป็นยังไงแต่อันนี้
ค่ะ
ยังไม่ต้องใช้จ่ายเปลี่ยนเป็นโทเค็นแล้วคุณผู้ชม สมมุติเราถูกหลอก เอาง่ายๆเลยนะ
อืม อันนี้เพื่อป้องกัน
มันตรวจสอบเส้นทางได้หมด
ค่ะ
ว่ามันไปทางไหนอย่างไรฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เอาสมมุติเราทำ คิว อาร์ code หายคนหยิบไป
อือฮึ
ตรวจสอบได้หมด นี่คือภาพของโทเค็น อ่า ดิจิทัลวอลเล็ต ทีนี้กลับมานะฮะว่าอ้าวแล้วแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะอาจจะเป็นการทำให้เศรษฐกิจเติบโตไหมถ้าสมมุติว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะเอเชียพลัสเขามองภาพว่ามันจะทำให้ตลาดหุ้นไทยดีขึ้น
ค่ะ
โดย อี พี เอส Growth ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาบอกว่าจะเติบโตประมาณสัก สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้ามีตัวนี้ด้วย
ค่ะ
จะมี growth มากกว่านั้นเพราะไอ้ สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ มันเติบโตบน จี ดี พี อยู่ที่ สาม ไม่เกินเฉลี่ย สามจุดเจ็ด
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น ห้า อี พี เอส หรือว่ากำไรต่อหุ้นมันจะสูงขึ้นในตลาดและเขาบอกออกมาครับว่าจะเห็น
ค่ะ
turnover ของตลาดดีขึ้น
อือฮึ
จะทำให้ Market Earning Yield Gap แคบลง
ค่ะ
หมายความว่าจะเทรดใน พี อี ที่สูงขึ้นได้
ค่ะ
นี่คือมุมที่เขาบอกออกมา
อืม
และถ้าทั้งหมดทั้งมวลเป็นแบบนี้ เซ็ตอาจจะไปแตะที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย จุดได้ นี่คือสิ่งที่เอเชียพลัส เขาประเมินมาครับคุณผู้ชมครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองให้กับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าวันนี้เขาเขียนเรื่องนี้เนี่ย
อือฮึ
ออกมาได้ดีทีเดียวเลยนะครับ